เราจะให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้หญิงที่จะมาดื่มกินและดื่มที่บาร์ของเรา นั่นก็คือให้พวกเธอดื่มได้ไม่อั้น ส่วนผู้ชายที่อยากร่วมโต๊ะกับพวกเธอ ก็ให้เสีย300 เยน รวมทั้งจ่ายค่าอาหารทั้งหมด แบบนี้น่ะจะเป็นการยกระดับพวกลูกค้าที่เป็นผู้ชายที่มาใช้บริการที่นี่ นอกจากนั้นพวกลูกค้าที่จะเป็นผู้หญิงก็จะหลั่งไหลกันเข้ามา แถมพวกเราก็ไม่ต้องเสียเงินจ้างพวกพนักงานหญิงด้วย เพราะแบบนี้น่ะมันก็ไม่ต่างจากคาบาเร่เลยยังไงล่ะ โอ้สุดยอดเลยครับลูกพี่โทโรโรกิ ถ้าเป็นแบบนี้อีกไม่นานบาร์ของพวกเราต้องขึ้นยืนหนึ่งแน่นอนครับ แม้มก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง แต่ถึงจะมีพวกลูกค้าที่เป็นผู้หญิงมาที่นี่กันเยอะ แต่พวกเราก็อยากไปสนุกกับลูกพี่อยู่ดีนะครับ เฮ้ย ก่อนที่จะคิดเรื่องแบบนั้นน่ะ ก็ตั้งใจทำงานก่อนสิ อ่ะดูสิครับ มีผู้หญิงสวยๆ คนหนึ่งเดินเข้ามาในบาร์ของพวกเราด้วย เดี๋ยวฉันจะออกไปรับรองเธอเอง เพราะถ้าเกิดเธอกลายมาเป็นลูกค้าประจำแล้วก็มันอาจจะเป็นผลดีต่อบาร์เรา ยินดีต้อนรับนะครับคุณผู้หญิง
นายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เฮ้ออาริกายะ เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ
ฉันเองก็อยากถามนายเหมือนกัน แต่ช่วยตอบคำถามฉันมาก่อนสิ
ก็เพราะว่าที่นี่น่ะเป็นบาร์ของฉันยังไงเล่า แต่ทำไมเธอถึง อะอย่าบอกนะว่าเธอจะมาจับฉันน่ะ
ตอนนี้อ่ะฉันไม่มีเวลาว่างมาทำเรื่องแบบนั้นหรอกนะ
งั้นเธอจะมาที่นี่ทำไมล่ะ
ฉันมาทำปฏิบัติการเฉพาะกิจน่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือฉันปลอมตัวมาในฐานะลูกค้าเพื่อเก็บรวบรวมหลักฐานที่จะสามารถใช้เอาผิดอาชญากรคนหนึ่งนั่นแหละ แต่นายไม่รู้เลยเหรอว่าในบาร์ของนายน่ะมีพวก18มงกุฎที่ชอบหลอกเอาเงินผู้หญิงอยู่นะ
ว่าไงนะ หน่อยทำไมคนอย่างแกถึงมาทำเรื่องแบบนั้นในบาร์ของฉันล่ะเนี่ย ที่ฉันกำลังทำอยู่มันเป็นธุรกิจขาวสะอาดนะเว้ย แต่ถึงอย่างนั้นวันนี้อาริกายะก็ดูสวยชะมัด แบบว่าเธอดูเข้ากับชุดนี้สุดๆเลย อีกอย่างถึงฉันจะไม่พอใจที่แกมาหากินในบาร์ของฉันก็เถอะ แต่ก็ขอบคุณนะเจ้าอาชญากร เพราะแกแท้ๆฉันถึงได้มีโอกาสเห็นอาริกายะในชุดนี้
เพราะงั้นฉันเลยสงสัยว่านายจะช่วยฉันได้หรือเปล่านะ
อืมได้อยู่แล้วสิ เยี่ยม อย่างนี้ฉันก็จะได้ดื่มด่ำกับความสวยของเธอ งั้นหลังจากนี้ก็แอบมองโดยไม่ให้เธอจับได้ละกัน
รุ่นพี่คะ ยากุซ่าคนนั้นจ้องรุ่นพี่มาสักพักแล้วนะคะ
นั่นสิ ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจ้องฉันทำไม
หรือว่าชุดนี้มันดูแปลกเกินไปงั้นเหรอ อ่า ดันเผลอคิดมากไปซะได้ บางทีชุดนี้มันอาจจะเปิดไหล่เกินไปนั่นแหละ รุ่นพี่คะ คนนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยของเราค่ะ ฉันอยากไปร่วมโต๊ะกับผู้ชายคนนั้นน่ะ เพราะงั้นช่วยพาฉันไปหน่อยสิ
เฮ้อ ช่วยไม่ได้แล้วนะ เออ หน่อย อาริกายะไม่นั่งข้างมันกันเลย ฉันจะไม่ยกโทษให้หมอนั่นแน่เฮ้ย โทโดโรกิก็เริ่มเข้าใจผิดมากขึ้นไปเรื่อยๆ